ลำดับที่สามค่ะคุณศรีอุบล ชิณศรีนะคะทำเวลาไปที่ ยี่สิบเจ็ด นาที หก วินาทีค่ะสำหรับฟันรันหญิง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ
ท่านที่สองครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับได้แก่คุณสุนันทา ยานสิทธิ์ครับใช้เวลาไปที่ ยี่สิบหก นาที ยี่สิบแปด วินาทีครับ
หัวหน้าส่วนนะคะของส่งประกวดโดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ และลำดับที่หนึ่งค่ะสำหรับรุ่นฟันรันนะคะอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีค่ะคุณกัลยาชินคำค่ะทำเวลาไปที่ ยี่สิบสอง นาที สิบ วินาทีค่ะ
สุดยอดมากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
และรุ่นต่อ